ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะอยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้านะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะไปลงดันเต่าแดงนะครับแบบซ้อนตัวกันนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการลงนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ลงดันเต่าแดงนะฮะหรือว่าดันเต่าแดงนะครับ Red Pepper นะ Hidden Flower Garden นะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเสียเวลามากๆนะครับเกี่ยวกับการลงดันนี้นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปลงซ้อนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดเป็นพักๆด้วยนะครับว่ามันมีเทคนิคยังไงบ้างนะที่แบบเราประหยัดเวลาเยอะมากแล้วก็มันคุ้มจะจัดเลยนะวิธีนี้เอาไปใช้กันได้ครับก่อนไปนะครับก็ อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปในการเทคนิคในการลงดันต่างๆนะครับในเกม Ragnarok อาร์ โอ นะครับผมนะ ไปพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคครับเราก็เข้ามา ที่แมป สิบเจ็ดจุดสอง เนาะเพื่อที่จะทำการ ไปลงดันนะครับเต่าแดงนะฮะตรงนี้ก็เพื่อนๆก็มาผับแมวเนาะก็มาถูกกันอยู่แล้วแหละนะครับใครที่ เดิน quest สิบเจ็ดจุดสอง ก็น่าจะรู้จักแบบนี้อยู่แล้วนะเป็น map ใหม่นะครับเพิ่งอัพเข้ามานะทาง จี ดี ที เพิ่งอัพเข้ามานะครับได้ไม่นานนะครับผม ก็ไอ้ตรงเนี้ย ผมก็ แนะนำนิดนึงนะถ้าเกิดใครที่ปิดบอสไม่ค่อยได้บอสเนี่ยจะเลือดทั้งหมดเอ่อเลือดทั้งหมดสามร้อยล้านนะครับผมนะก็ ใครที่ไม่ค่อยมีของก็สามารถลงเป็นปาร์ตี้ได้นะลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่างผมนี่ก็พาคนดูลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะก็ จะได้แบบ ได้ quest ไปพร้อมๆกันนะฮะจะได้ไม่ต้องแบบลง ลงแบบทีละคนทีละคนนะเสียเวลาครับก็ลงเป็นปาร์ตี้ไปเลยนะครับง่ายดีนะ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนวิธีการลงดันตามปกติแหละนะครับที่เพื่อนๆลงกันนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ ลงไปนะครับใส่ของใส่อะไรเรียบร้อย ลงตามปกติเลยนะครับตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะก็ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในดันกัน เปิดดันนะครับแล้วก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมนะเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์มอนตามปกติเลยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมอนมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะอันนี้คือขั้นตอนแรกนะที่ทุกคนต้องทำก็คือต้องเคลียร์มอนไปก่อนนะยังไม่ต้องลงตัว ยังไม่ต้องลงตัวซ้อนอะไรทั้งนั้นนะครับเราก็เคลียร์มอนไปก่อนให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มอนเกิดก็บอกเพื่อนๆช่วยเคลียร์มอนไป เออมันจะมีทั้งหมดสี่ด่านนะครับสำหรับ เต่าแดงนะฮะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าเราจะสลับตัวตอนไหนนะครับ อ่ะเข้ามาในดันนะครับผม ด่านที่สองนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ทำการเข้ามานะครับ ด่านแรกกับด่าน ด่านสองเนี่ยมอนมันจะไม่เยอะนะฮะมันจะไม่เยอะ ด่านสามกับด่านสี่นะครับผมนะมอนมันจะเกิดเยอะแล้วก็นานมากๆด้วยนะ ถ้าตามหลักจริงๆแล้วในการลงดันเต่าแดงนะครับก็จะใช้เวลาต่อตัวประมาณสิบนาทีนะครับผมนะโดยที่คุณไม่สามารถ ข้ามได้นะครับเพราะว่าต้องรอมอนเกิดแล้วก็ค่อยๆฆ่ากันไปเรื่อยๆนะครับนะ แต่ทีนี้เรารู้วิธีการลงซ้อนแล้วนะครับแบบ ดีและดีผมว่าดีมากๆแล้วอาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับก็ลองไปศึกษาดูกันได้นะชอบวิธีแบบไหนชอบวิธีที่ผมสอนลงหรือว่าชอบวิธีที่คนอื่นสอนลงก็ได้นะอาจจะมีคนทำแหละนะครับ พวกเทคนิคในการลงดันต่างๆนะครับผมนะก็ช่องเราเนี่ยก็เป็นช่องที่ลงดันอยู่แล้วนะก็จะมีเทคนิค มาให้ทุกคนได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคนที่กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ทำการเคลียร์กันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ ไปครับ let's go เอาละครับผมประกาศขึ้นแล้วด่านที่สองได้ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปวาร์ปนะครับผมนะ อ่ะมาถึงด่านที่มีเปนอนแล้วครับให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับว่ามีเปนะครับอันนี้คือด่านสามแล้วนะครับผม ด่านสามเนี่ย ให้เพื่อนๆเคลียร์มอนให้หมดนะครับแล้วก็ทำการเลือกตัวละครนะครับเอาอีกตัวหนึ่งวิ่งมาลงดันนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเคลียร์มอนไปนะครับเคลียร์กันไปก่อนนะครับ ถึงตรงนี้ผมก็ทำการพิมพ์บอกคนในตี้แล้วว่าจะทำการสลับตัวนะ ให้ทุกคนเตรียมตัวสลับตัวด้วยนะครับผมนะ คือถ้าเกิดใครที่ดู stream ก็จะรู้นะว่าผมจะลงวิธีนี้นะก็จะเข้าก็จะเข้าใจนะแต่ก็จะมีบาง จังหวะบางสถานการณ์ที่ผมรับคนหน้าดันไปนะบางทีเขาไม่รู้นะว่าเราสลับตัวลงอยู่อะไรเงี้ย ก็อาจจะผิดพลาดกันได้นะครับ ผมก็จะพิมพ์บอกคนในตี้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะทำการสลับตัวแล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูช่องตั้มสองสามเก้าได้นะครับผมนะตรงนี้ผมก็จะทำการ พิมพ์บอกไว้ก่อนนะครับ ให้คนในตี้รับทราบไว้ก่อนนะ ทีนี้ยังไม่ประกาศเราก็ทำการเคลียร์มอนไปนะครับเคลียร์มอนไปเรื่อยๆครับตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับเราเราก็ทำการเคลียร์ไป พอเราเคลียร์ไปนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ ให้ข้อความมันประกาศขึ้นนะครับ อ่าในมันเงียบปุ๊บ อ่ะใกล้ละใกล้ประกาศแล้วนะครับผมนะ ผมบอกแล้วว่าเฟสสามเนี่ยด่านสามเนี่ยมอนเยอะนะเห็นว่าดูจากผมยิงเนี่ยค่อยๆเกิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคือว่าเยอะมากนะฮะ ไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะพอข้อความขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมีประกาศแล้วปุ๊บผมก็บอกในตี้เลยว่าสลับตัวด่วนเลยนะครับอ่ะแล้วก็สลับเอาอีกตัวหนึ่งวิ่งมาลงดันนะครับผมนะ พอเรา รีบวิ่งมา map สิบเจ็ดจุดสอง แล้วนะฮะเราก็สร้างปาร์ตี้เรียบร้อยให้เพื่อนเรากดขอเข้ามานะรอก่อน แต่ถ้าเกิดใครลงคนเดียวก็ไม่ต้องสร้างปาร์ตี้อะไรนะก็วิ่งเอาเอาอีกตัวหนึ่งมาลงดันนะได้เลยครับผมนะก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำแบบผมนะแต่อันนี้คือผมลงกับคนดูด้วยเนาะก็จะมีคนที่ลงพร้อมๆกันด้วยนะ อ่ะก็เอาอีกตัวหนึ่งนะครับลงซ้อนไปเลยอย่าลืมนะครับก่อนหน้านี้เราเอาอีกตัวหนึ่งอะค้างอยู่ที่ด่านที่สามนะหรือว่า stage สามนะ เราให้มันค้างอยู่นะแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้ามาลงดันแล้วพออีกตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาลงดันเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับว่าผมจะเอา skill Camouflage ขึ้นด้วยนะเอาไว้กันมุดแล้วก็กดเลือกตัวละครเลยนะครับแล้วก็กลับมาตัวเดิมนะ อ่าพอกลับมาตัวเดิมเสร็จปุ๊บนะฮะคนก็จะเริ่มทยอยกลับมาแล้วบางคนเขาก็ไม่สลับตัวเนาะเขาก็จะแบบค้างไว้เลยนะบางคนเปิดสองจออะไรเงี้ยคนละ ไอ ดี ก็ ไม่ต้องสลับนะแล้วก็เข้า warp ได้เลยไอ้ตรงเนี้ยด่านสุดท้ายเนี่ยด่านสี่เนี่ยถ้าไม่มีคนเคลียร์เนี่ย ถ้าเราสลับตัววิ่งมาเนี่ยมันจะได้เวลาพอดีแล้วมอนมันจะเกิดเยอะมากๆนะครับ stage ที่สี่เนี่ยจะเกิดเยอะจริงๆนะ ถ้ามีคนเคลียร์ไปแล้วเนี่ยก็จะโล่งเลยถ้ามีคนเคลียร์หมดแล้วนะครับเราจะเข้า warp ไปสู้กับบอสได้เลยนะครับตรงนี้นะ อ่า ถึงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยห้องบอสแล้วเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับตัวที่เราลงดันค้างไว้อยู่ phase แรกนะ เดี๋ยวเราฆ่าบอสเสร็จปุ๊บเราสลับตัวกลับไปนะก็จะทำอย่างนี้วน loop ไปเรื่อยๆครับ ก็จะประหยัดเวลาตามคำนวณที่ผมคำนวณไว้นะครับในการลงซ้อนตัวแบบนี้นะครับ หนึ่งชั่วโมงครับจะลงได้ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ตัวเลยนะครับผมนะ เจ็ดถึงเก้า ตัวเลยนะฮะ เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้นะประมาณคือขั้นต่ำมาเจ็ดคือขั้นต่ำมาเจ็ดตัวแน่นอนนะฮะ อันนี้ครับก็ล็อกบอสแล้วก็ซัดบอสได้เลยนะฮะ แป๊บเดียวนะครับแล้วก็เสร็จนะครับนี่แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับตรงนี้นะ อ่าคุยนะครับล่ะเอาหินตัวที่แก้เสร็จปุ๊บแล้วกดบีวิงเลยนะครับตรงนี้ คือมันจะเร็วมากๆนะ ขั้นตอนนี้คือมันจะเร็วมากๆนะครับแล้วก็ถอดของนะเก็บของเข้าคลังอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อจะทำการสลับกลับไปนะครับตัวที่อยู่ค้างในดันนะครับผมนะขั้นตอนนี้ผมกำหนดเวลานิดนึงแล้วกัน ผมให้ไม่เกินสามนาทีแล้วกันนะฮะในการเลือกตัวละคร off ตัวละครนะครับเพื่อกันหลุดนะกันหลุดออกจากดันนะฮะขั้นตอนนี้ต้องมีความไวนิดนึงนะครับในการที่แบบว่าสลับไปสลับมานะครับผม อ่ะพอเราสลับกลับมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมอนมันมอนมันจะเกิดเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็กด camouflage ไว้นะแล้วก็รีบเติมของใส่ของให้เรียบร้อยนะเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเราก็จะแบบจะสู้กับมอนแล้ว เพราะว่ามอนมันจะเยอะมากๆนะ เพื่อนๆก็จะทำอย่างเงี้ยวนไปนะพอไอ้ตัวเนี้ย ไปถึงด่านที่สามปุ๊บแล้วก็ เลือกตัวละครนะเวลาเราเคลียร์มอนเสร็จแล้วมีประกาศเลือกขึ้นแล้วปุ๊บแล้วก็เลือกตัวละครแล้วเอาตัวถัดไปนะครับตัวอื่นนะมาลงซ้อนอีกนะครับก็จะทำอย่างเงี้ยวนลูปไปเรื่อยๆครับผมมันจะประหยัดเวลา มากนะครับข้อดีของการทำเทคนิคนี้นะครับผมจะบอกเลยหนึ่งนะครับ มอน phase หนึ่งกับมอน phase สี่นะครับจะเกิดเยอะนะครับจะเกิดเยอะพอดีเป๊ะจะได้เวลา พอดีเป๊ะเลยแล้วก็ สองคือไม่เสียเวลานะครับที่จะมารอให้มอนเกิดนะสำหรับ stage ที่หนึ่งกับ stage ที่สี่นะครับผมนะ ในการสลับตัว off ตัวนะครับผมนะ อ่ะพอเราเนี่ยพอเราสลับกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย phase หนึ่งแล้วก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เข้ามา ด่านที่สองแล้วนะครับเตรียมตัวจะย้ายไป phase ที่สามแล้วนะครับผมนะ อ่ะเนี่ยเห็นป่ะครับมันก็จะเร็วมากๆเลยครับเพื่อนๆนะครับวิธีเนี้ย ผมทำเนี่ยคลิปนี้ผมแทบจะไม่ตัดเลยนะอาจจะตัดน้อยมากๆนะ เวลาในการลงก็ประมาณสิบกว่านาทีเองก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะฮะประมาณสิบกว่านาทีลงได้สองตัวเลยนะครับผมนะก็ ให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันละกันนะครับใครที่ ชอบนะครับเทคนิคในการลงดันนะฮะแบบนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องตั้มของเก้าไว้ละกันนะครับผมนะแล้วก็เทคนิคการหาเงินนะครับในเกมนะฮะหาเงิน M นะฮะเกมนี้นะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าของแพงมากนะครับเราต้อง รู้ทันเหตุการณ์ในการฟาร์มเงิน M ในการหาเงิน M นะครับผมนะช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะฮะที่หาเงิน M ค่อนข้างเยอะเก่งมากๆนะ อ่ะเสร็จปุ๊บนะครับเฟสสองเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปอ่ะเฟสสามนะฮะนี่ครับ มันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะจน เราจะลงให้หมด ไอ ดี แล้วจนเราจะลงให้หมดเลยนะครับผมนะ อ่ะนี่ครับผมนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรื่อยๆครับผมนะซึ่งทุกคนก็ที่ลงอย่างนี้ก็จะรู้นะว่าจะใช้เทคนิคนี้ในการลงเนี่ยก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นเราจะได้เอาเวลาไปลงดันอื่นได้ไปหาเงิน M ต่อได้นู่นนี่นั่นนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะลงกับตั้มสองเก้าก็กดติดตามกดไลค์ไว้นะครับผมนะกดแจ้งเตือนไว้จะมี stream ทุกวันตอนช่วงเช้านะครับประมาณเก้าโมงนะถึงเที่ยงนะครับก็มาดูกันได้นะครับผมแล้วก็มาลงกันจอยกันได้ครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟ Chaos นะฮะส่วนเซิร์ฟทอก็หาสตรีมเมอร์ท่านอื่นนะครับพาลงได้นะครับผมนะ ไปแล้วครับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับเทคนิคการลงดันนะครับ สวัสดีครับ